ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ตะกร้อโนเนมทุกท่านครับ มาดูเหลี่ยมป๊อกเดียวครับ หนองรีชลบุรีครับปะทะบางพลีนะครับ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง ตายแล้ว
สกอร์หนึ่งต่อสามนะครับ เติง นัด เติงหัว ดูอาร์ต สักบางพลีเอาครับ สกอร์ชลบุรีครับตามอยู่สองต่อสามนะครับ
สองครับสองต่อสาม
สองต่อสามครับ เติง อาร์ตหยอด เอาครับสามเท่ากันครับ
สองครับสามต่อสาม
เตรียมเสิร์ฟอาร์ตครับ เสิร์ฟแป้นะครับ ข้ามป๊อกเดียวครับ ไปที่ศักดิ์ครับ ศักดิ์ เอาครับมงออกไปเองครับ โอ้โหปล่อยไป สามแต้มครับตอนนี้ กลับขึ้นมานำครับ หนองรีชลบุรีครับ
สี่สาม
สี่ต่อสามครับ เสิร์ฟออกหลังไปเองครับ
ยอมรับเสียความไม่ต้อง ร่ำไอ้ก็ห้องไม่ยอมไม่ได้
สาม ต่อสี่
สามต่อสี่ ศักดิ์เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
สี่ต่อสาม
สี่ต่อสามครับหยอดที่เติง นัด ศักดิ์กดลงไปอีกครับ
สามต่อสี่
สามต่อสี่ครับศักดิ์บางพีครับมาที่นัด ไม่ไม่ข้ามครับลูกนี้ ได้มาพันหนึ่งเลย เฮ้ย มาสามไปแล้ว มาสาม
หารสองไป
ไม่ผมได้มาสองเลย ผมได้ข้างในมาสอง
สองไป
มาสาม
สี่ต่อสี่
ก็มาอีกสาม
ก็ไปสอง ร้อยหนึ่ง
เอาสองก็ได้
สองเอาไปร้อย
โอ้โหเหลี่ยมดี สักยอดนัดโอ้ยผิดจังหวะครับ
พร้อมครับห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่ หยอดครับ ไปอีกหนึ่งแต้มครับ ยังไงวะ
หกต่อสี่
หกต่อสี่ครับ
หกต่อสี่นะครับ สักอาร์ตไปหลังครับ สักแก้มา หยอดครับอาร์ตแก้ไป เล่นกับอาร์ตครับ มันยังสสลัดไม่หลุดครับยังไงอาร์ต
ถอดเสื้อตัวเดียว
ไม่ถึงครับ
ได้แต้มครับ นักกีฬาพร้อม เจ็ด ต่อสี่
เจ็ดต่อสี่ครับ ตัดหยอดมานัด สักนัด แปรออกอีกครับ
เอ้ย เขาไปโยนเขาข้างในเยอะเกินไปหรือเปล่าใจไม่ดีนะ
พร้อมครับ แปดต่อสี่
แปดต่อสี่ครับ นัดไปเติง
เออ
หยอดครับ มั่นใจมากครับพี่เติงครับวันนี้
ถอดเสื้อตัวเดียวเลย
เก้าต่อสี่
เก้าต่อสี่ครับ หยอด หยอดครับ หน้าขวาครับ อืมคุมคนเดียวครับตอนนี้ นัด ยังโต้หัวอยู่ครับ ยังได้อยู่ครับเติงช่วยแล้ว โอ้โหเหลี่ยมดีครับ โอ้โห เดี่ยวกันนี่ทางอันหนองรีเนี่ยเอาชนะศักดิ์บางพลีมานะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับทีมงานหนองลีครับ โอ้โหครับแต้มไปยาวเลยครับ
สกอร์ไปเร็วมากครับ
นักกีฬากินน้ำกันก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝนตกมาก็ยกเลิก อยากจะถามฝนตกวะ เก็บยังอ่ะ เฮ้ยเก็บเลยเด้ เป็นเลยได้ที่นี่เลย
ฝนกำลังจะตกแล้วนะจ๊ะ สิบต่อสี่
สิบต่อสี่ครับโอ้โหค่อนห่างครับแต้ม ครับเติง ไปไปไม่พ้นศักดิ์ครับ ต้องหลบศักดิ์ให้ได้ครับ โอ้โหจุดบอดครับ จุดบอดอยู่ตรงนี้ครับหน้าขวาครับ
เรียบร้อยไงเอ้ย นี่ไปโต
ออก เกมครับได้สี่แต้มครับโอ้โห เล่นไม่เหมือนตอนเดียวเลยครับ
โอ้ครับสู้ไม่ได้ครับ
แป๊บเดียวเองครับเกมแล้วครับ ทีมงานบางพลีครับเอาชนะหนองรีไปครับ
โต